สวัสดีค่ะวันเลิกเรียนเนาะมีกลาบาเนาะวันนี้มากินข้าวกับโต๊ะจืดนะคะ ต้มจืดหมูสับนะคะ แล้วก็มีน้ำพริกนะคะ น้ำพริกที่เหลือวางก่อนนะคะแช่ตู้เย็นไว้ อันนี้เป็น กะเพรากุ้งนะคะดูสีแบบ อือหือไม่ต้องพูดถึงนะคะมีแต่เปลือกเปลือกพริกนะคะ สีเผ็ดมากเลย พอดีอยากกินอะไรแบบเผ็ดๆค่ะไม่ใช่อะไร วันนี้ขออนุญาตใช้มือนะคะ สีนี้แบบ เปื่อเฮละอะสีแย่อะย่อแย่พลาเฮกิเตอร์เนาะ ซุป อืม อร่อยเลย หมูสับนะคะ อืม กับข้าว อร่อย ใครที่สนใจเห็ดลมทอดยาสั่งซื้อได้ปกตินะคะ วันนี้ไม่มีให้โชว์นะคะ เดี๋ยวเราทอออเดอร์อีกค่ะ อืม นี่ปลาหมึกนะคะ ปลาหมึกมีไข่ด้วยค่ะ อืม อร่อยอ่ะ อืม อืม มันมีกบมอน อร่อยทุกคำเลยนะคะ อืม อืม เมื่อวันลงคลิปนะคะ เมื่อวันลงคลิปนะคะ คลิปยาวไปนะคะ ลงไม่ได้ ก็ตัดออกไปบ้างนะคะ กี่คำหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะไปกี่ต่อ ถ้าคลิปยาวลงไม่ได้ อืม กะเพรากุ้ง อืม คือ เอาวินแต่เนาะแพงแต่หรอเอาเงินมาแล้วให้เฮ็ดหรอ อาวิลีนอกีเสร็จแล้วนะคะ ใครที่สนใจเห็ดลมทอดยาสาซื้อได้ปกตินะคะ ขอบคุณค่ะตามเลยเนาะบ๊ายบาย